สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้องฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้ว บ้านโนนแดงอำเภอบ้านขวาวอำเภอบ้านขวาว จังหวัดชัยภูมิพี่น้องนี่ครับ โอ้แสดงว่าสุดต่างกันนี่แสดงว่า รถที่มาสนแสดงว่า หลังเวทีต้องอยู่ด้านนี้แน่นอนนี่นะพี่น้องเนาะ
วันนี้ที่ลานรมถนนสายไหม บ้านเข้า สิบนาฬิกาถึงยี่สิบสามนาฬิกาทุกวันนะครับ
บ้านเข้าบ้านเข้า อำเภอบ้านเข้า นี่ครับพี่น้องป๊าดสถานที่เบิ้งนะพี่น้องเป็นเป็นตาแคบจ้ะนี่บ่เป็นตานี่พี่น้องพอตุ้ยเพิ่งมาหอนพี่น้องแม่นอยู่ดีนี่รถลังยังจอดข้างนอกเลย
อะไรเกิดแล้ว
อย่าว่าได้ทางหลังเนี่ยอย่าว่าได้เนี่ยคือสุดแล้วเนี่ยป๊าดพี่น้องแบงค์บนมันแต่โยนลงมาเนี่ยต้นแต่ตั้งลำโพงขึ้นข้างนึงเดียวป๊าดอ๋อได้ขึ้นลำโพงกว้างข้างนึงเดียวฮะ
ทำให้ขึ้นไม่ได้
เอ๊ะมาเนี่ยเต็มบ่นี่เต็มบ่นี่เฮ้ยเด็ดเด็ดเด็ดเดี๋ยวโยนลงแล้วนี่ป๊าดพี่น้องบอดบอดบอดละเต็มบ่เนี่ยได้โยนลงอยู่เนี่ยตัดสั้นพักเป็นบ่เต็มคือ
ยาวกว่านี้อีก
แมนเอ๊ะบาดนี่
เปิดดาวเลยเดี๋ยวบอก
ตอนนี้บ่ายสองโมงสี่สิบพี่น้อง
โอ้ยเยอะมันยับเขาได้อยู่บักหลายพุ่นน่ะ
แรงต่ำและแรงสูงขอมาเบิ้งทดสอบเบิ้ง
เปิดดาวหักไปเลย
นี่พี่น้องเฮ้ยรอรอพี่น้องโอ้ยเบิ้งนะพี่น้องนี่ครับพี่น้องโอ้ปาดโปดปีดปาดปีดปีดโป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 ดปาดสาดพี่น้องอายะแล้วปาดสอนโอ้ยจ้างปิดเพลงจากเศร้าบาทนะจ้างปิดเพลงนะโอ้ยปาดพี่น้องปาดพี่น้องเบิ่งเอา ไปขอได้แล้วไปขอแล้ว <laughs> ไปขอเปิดเพลงแล้ว ป๊าดพี่น้อง นี่พี่น้องผมไม่ได้อยู่กับบรรยากาศที่ประมาณปีที่สองพี่น้อง ผมไม่เห็นหรอกโอ้โห พูดพี่น้อง แม่มานั่งเฝ้าศาสตร์เตี่ย
ย่านรถครับ
เวทีบ่ทันแล้วแหม่
เอา
โพดพวกมักม่วงมักแตงแท้
ไม่เด้
พี่น้องบ้านหยังบ้านโน้นบ้านขว้าวบ่หรือว่าบ้านโน้นแดงนี่ บ้านโน้นแดง ป้าดพี่น้อง
เอาคนก็ยังไม่ได้นั่งเนาะ เขาก็ไอ้วอไอ้วอ
พูดพี่น้อง สถานที่กับบ่ปานไหนพี่น้องได้ยดลงพี่น้องเพราะว่ามัน มันกับแบบว่า บ่กว้างปานใดแต่หากเวทีเขากำลังขึ้นตอนนี้ครับ โอ้ยพี่น้อง ป๊าดพี่น้อง สะออนพี่น้องบ้านขว้าบ้านบ้านโน้นแดง โพดโพดโพดบังโพดบักแตงอันที่มานั่งเฝ้านี่สิอยู่ซอดแจ้งอยู่บ่เนี่ย ซอดแจ้งบ่ โอ้คัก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 สะออน โอ้ยพี่น้องแมนบ่ได้นี่แมนบ่ได้นี่ สุดยอดเลยพี่น้องงานฉลองพัดยศแม่นบอกครับเนาะ ป้าดนี่พี่น้องฉลองสัญญาบัตรพัดยศพระครูจัน จันจันทวราภรณ์ ป้าดจ้างหมอลำให้พี่น้องทั้งบ้านโน้นแดงเบิงฟรีพี่น้อง โพดโพงม่วงหมักแตงสะออน
นั่นได้ลาดออกอ่ะเขาได้ว่าสิลาด
โอ้สะออน พวนอันผู้นั่งเฝ้าก็นั่งเฝ้ารอดรถใต้รถกันรอดพี่น้องเอ้ยบ่เอา มาโพดโพงหมักม่วงหมักแตงแท้ <laughs> อีแม่เจ้าบ่ย่านรถเหยียบสาดบ่ บ่ย่านเลยเตี้ย
ฟังฟัง ฟังมองนี่ได้บ่
ได้
โอ้มองนี่ได้บ่ค่ะ
มันไกล บ่ได้ครับเพราะว่าเขาจะมีฟ้าหนาวมากไหม
พอหน้าซื้อนั่นนะพอหน้าไม่ซื้อ
แม่นี่ล่ะ
ไปนั่นสิพอหน้าซื้อนั่นสิ
ป้าดพวกพวกม่วงบักแตงเนี่ย ปูเราสิเมื่อเราต้องนั่งเฝ้าก่อน
มาแต่เมื่อเช้าเนี่ยก็สองโมงเช้าคุณอ่ะ
อยู่บ้านนี่บ่
อยู่บ้านทีละ
อย่าทางอื่นมาปูก่อนเตี่ย
โอ้ย
<laughs> โอ้ยพี่น้องโพดพวกม่วงบักแตง อ๋อ อันที่มาปูนี่สิอยู่ซอดแจ้งบ่เนี่ย
เธอ
อย่าอย่าเห็นมาเมื่อก่อนเด้อให้เด้
ฮอดหกโมงเช้า
เออถ้าเห็นเมื่อก่อนให้
มองนี่ที่ได้คือว่ามองยา
ถ้าเบิ้งแม่ถ้าเบิ้งครับถ้าเบิ้งเอา ปาดมาโพดโพดพี่น้องบ้านบ้านโน้นแดงเนาะ
จ้าบ้านโน้นแดงบ้านข้าวคือกันหมด
โน้นแดงบ้านข้าว พระพระครู่พระอาจารย์ก็ดีดีแจ้งหมอลำให้พี่น้องเบิ้งปาดสาวน้อยเพี้ยนแพงโพดโพดม่วงบักแตง ปาดบักไง โอ้ยโพดโพดม่วงบักแตง พูดครับพี่น้องแค่นี้ครับ มีหอดเบอร์โทรพี่น้องเอ้ยผลเขียนไว้น้ำผล เบาตุ้ยกับบริยูกับบรรยากาศแบบนี้โดนเลยพี่น้องเอ้ยไม่เห็นแหละ รู้สึกว่า รู้สึกว่า
มักหลายสาวน้อยเพชรบ้านแพงมักหลายจ้า
มากหลายเนาะมากหลาย
ดาวที่ตกคนมาแล้วอันอันพวกเจ้ามาเฮ็ดหยังอ่ะ มาต้นหมอลำนี่ละจ้า มันไม่นั่งเฝ้าบ่
อ๋อพี่น้องผมโคตรโพ่ม่วงมักแตง มากหลายเพิ่นว่า พูดพี่น้องเบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาผล โคตรโพ่ม่วงมักแตง เต็มมาเลยพี่น้องเอ้ยเต็มมาแล้วโพดพ่อ อันปูนี่นั่งสอดแจ้งอยู่บ่นี่
จอดตัว
สอดแจ้งบ่
จอด
เออใหญ่ถ้าเห็นเมื่อก่อนนี่ให้เด้อต้องอยู่ให้สอดแจ้งน้ำกันเด้อ
เออ
สมกับถามมาเป็นปีเป็นอย่างหมดเด้นี่
เป็นปีพูดแล้ว
จะจ้างไปขามปีไปได้พี่น้องเบิ่งเอาเลยเนี่ย พี่น้องบ้านโน้นแดงบ้านขวาเนาะอ้าสะอ่อนโพดโพม่วงบักแตงผู้ลังคนกับมาเฝ้าตั้งแต่เช้านะพี่น้องเพิ่นว่าเนี่ย
จะข้าวพูดแล้ว
โอ้ยสะอ่อนสะอ่อนเงือดไหล โพดโพม่วงบักแตง อุ้ย ขออย่างเดียวขออย่างเดียวขออย่างเดียว อย่าเด้ออย่ามีอย่างเด้อ
บนแล้วพวกเจ้าไปไหว้หลวงปู่ผู้ไฟรอด
เมื่อแม่นเดี๋ยวมันไปไหวไปอย่างดอก สะออนพี่น้องผลเวทีพอท่านแล้วได้นี่พี่น้องเวทีหาก็ได้สามสิบเปอร์เซ็นต์หนึ่งได้นี่
นี่
พี่น้องเต็มหมดเลยครับ ที่จริงมันต้องใหญ่กันนี่พี่น้องสถานที่บ่อำนวยครับ
มันใหญ่กว่านี้สิ
ครับได้ได้ได้ย่นลงครับ ที่จริงเวทีใหญ่กันนี่นะครับเนี่ย เอาครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สักนิดพี่น้อง มาให้กำลังใจพี่น้องบ้านโนนแดงบ้านขว้าวเนาะโนนแดงบ้านขว้าว อำเภอบ้านขว้าวจังหวัดชัยภูมิบ้านเฮาพี่น้องสอดแจ้ง นี่พี่น้องเอาคลิปนี้ฝากไว้สักนิดคลิปไหนพอไม่บางแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลินลำเชื่อเพิ่นครับบ๊ายบายสวัสดีครับ